สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามแลงเด้อจ้า พี่น้องจ๋าฝนตกตั้งแต่เที่ยง คุณบอกเคน มายกกระดุ้งแล้วจ้ะบาทแรกบาทแรก โอ้โหได้ได้ได้ นี่จักปลาตะทงปลาก้อนหิน โอ้ย ฝนตกตั้งแต่เที่ยงจ้ะพี่น้องตอนนี้ยังบ่หยุดเลยตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแลงจ้ะ น่ะน้ำจากที่เราเคยยืนได้บ่อนค่ะพี่น้อง เต็มหมดเลยจ้ะตอนนี้น้ำท่วมทั่วหมดเลย ตามสวนปาล์มจ้ะแต่ บ้านของชาวบ้านสติ๊กยังบ่แน่ใจ จะปลาก้อนหินปลา ปลาขาว พี่น้อง มุมที่เราเคยยกจ้ะสีเสมอถนนเลย ฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมงจ้ะฝนตกแห้งอีก สติ๊กจะพาลงไปหาบ่าวเคนละ เพราะสิบ่มาก็อดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าน้ำใหม่นี่จังไดมันก็ต้องมีปลาจ้ะ โอ้โอ้ลงไหนเนาะ
ฝั่งเฮาพู้นแหล้วพวกมาได้หลาย
ไป เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปมันไปได้อยู่ดอกจ้ะ
ทางนี้มาก่อนเนาะ
ยกทางนี้เบิ่งก่อน นี่ ยืนอยู่ข้างบนเด้อจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> มันหมานจ้า ขอคำอวยพรเนี่ยจ้ะหาอยู่หากินยำแรง
น้ำหลายขนาดตกประมาณสามชั่วโมงกว่าแล้วตกแต่เที่ยง
เนาะ กระติกถือร่มแต่ก็ใส่เสื้อกันฝนนำเด้อจ้ะ
ตอนนี้ฝนซาแล้วก็เลยพากันออกมาเบิก
ซาพี่น้องแต่ไม่หยุด น้ำหากระมาได้นี่
ซายังไม่หยุด
อายกบอกเคน มือนี่ใส่กระดุ้งจากห่างๆนี่จักหน่อยจ้ะเป็นไหนเป็นไหนดีปลาก้นหินจ้า ปลาก้นหินปลาขาว มุมเฮาเดี๋ยวค่อยไปเนาะฝั่งคุณเนาะ
แม่
ถ้าฝั่งนี้มันโบหมานปานไหนจะไปฝั่งพุ่นจ้ะแต่ก็ได้คู่บาทจะมีสองบาทได้คู่บาทเลย ปลาก้นหิน ปลาขาว ปลาซิว ถ้าน้ำหลายแบบนี้ทุกทุกปีเข้ามารุ่นสติ๊กเคยได้ปลาใหญ่พี่น้องปลาตะเพียนใหญ่ปลาหมอใหญ่ปลาดุกนั่นนะ ถ้าพี่น้องจำได้ในคลิปเก่าๆค่ะปีนี้นี่เทื่อแรกได้นี่ที่หลายนะแบบนี้นะบอกเคนเนาะ
นี่ แม่น
ผู้เทื่อบ่ได้หลายแบบนี้จ้ะ รอบนี้หลายคักน้ำ จะมีปลาเฮาหรือบ่ต้องมาลุ้นกันจ้ะ มันหมานมันหมาน
น้ำพัดเฮ้ยน้ำลง
น้ำพัด จับไว้นำจ้ะ ปึ๊บอุ้ย น้ำพัด อุ้ย ได้ปลายังบอกเคนน่ะ
มาอย่างนี้
ปลายัง
เบิ่งครับ
<laughs> เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ปลาเข้มข้ำบ่
อืมนั่นดิ น้ำลายเลย นอกมันสิได้หลายนอกเหนือจากปลาเงี้ยวเหี้ยหรือปลาก้นหินจ้ะถ้าน้ำหลายค่ะ เดี๋ยวให้บอกเคนพดปลาก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมารุ่นบาทต่อไปเนาะ ฮึบโอ้ย เต็มเลย เต็มเลยจ้ะพี่น้องพุ่นนะ จักปลาขาวจักปลาก้นหิน อ่าหมานหมานจ้า โอ้ บอกเคนมาเต็มมาเต็มจ้ะพี่น้องแม่พุ่นนะพุ่นนะ สองสามสี่ ตักปลาก็จะพี่น้องปลาจะแยงหรือปลาก้นหินนี่เงี้ยงมันสิปัก มันสิปดยากเนาะ เสียงฝนเสียง ไอ้พัดลมสติ๊กพี่น้องต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่นี่ อุ้ยได้หนึ่ง ปลากดหิน ปลาขาว ขาวน้อย น้ำยังขุ่นข้นเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเอาใบไม้กิ่งไม้มาอยู่ปุ๊ ต้นมงต้นไม้ เป็นไดเป็นไดโอ้โห
โอ้
นี
สี่ห้าตัว
่ น่ะ
ตัวใหญ่
โอ้ มาเต็มมาเต็ม ตัวอ้วนๆเริ่มมาแล้วปลาเริ่มมาแล้ว พอแรกๆก็ฝนมาน้ำมาใหม่ๆมันยังบ่มาเนาะบอกเคนปลาเนาะ
ใช่
ปลาข้าวมาพี่เนาะ
เงียหลายหลาย
ลอยตุป่องตุป่องฮะ
ลูกยาง หมักยาง
เม็ด อ๋อเม็ดที่เป็นโคโลโคโลฮะบ่
เป็น เป็นหมักยางโอ้
เม็ดบักยาง เอาออกได้บักพร้าวได้ยกบ่ขึ้นได้ <laughs> พี่น้อง เอาพร้าวลอยมา เอาบักพร้าวออกก่อนจ้ะ น้ำฝั่งนี้ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเป็นคลองน้อยๆทะลุหากัน มันขึ้นเรื่อยๆจ้ะมันจะบ่ถึงเฮาแล้วบอกบอกเคนน้ำนี่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบอกเคนว่าน้ำขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ปึ๊บกี่ตัวกี่ตัว ปลาขาวน้อยหนึ่งตัว ไหนบ้านนี้ ปลา
เห็นไหม
ทั้งปลาทั้งขี้เหงื่อ
ทั้งปลาทั้งขี้เหงื่อ
ที่ใดมันจักโตเราที่เห็น
หลายอยู่เด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันพี่น้อง นี่ดิ
ดูดิ ปลา
ปลาด้วยจ้ะนี่ค่ะ สามสี่เฉพาะแต่ปลาก้นหินนะกะ มีปลาลิ้นหมาน้ำ
อืม
ดิ ที่เหยื่อก็หลายจ้ะสติ๊กก็
น้ำใหม่
แม่นโอเคยังเด้อนี่
น้ำใหม่ น้ำใหม่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ระวังปักมือนะ
จ้า บดจ้ะ
มันจะเอาทยอยตักขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้ะนี่ มันจะเอาเศษ ใบไม้กิ่งไม้มานำเนาะ รุ่นบะต่อไปจ้ะพี่น้องปลากำลังมา เก็บขี้เหงื่อออก ลงตักเหงื่อเข้าไปนำหมานอยู่เด้อหมานอยู่เด้อ โอ้โห นักอย่างดังแก๊กเลยแท้นี่ โอ้โหหนึ่งตัว แต่ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ ใหญ่ด้วย
เหยื่อกำลังมาหลายหลาย คุณน่ะ แต่ในลำไผ่เป็นท่อนๆมาเลย โอ้ได้อยู่จ้า สามตัว สี่ตัวปลาขาวปลาก้นหิน
โอ
โอ้้ จักโต โอ้พี่น้อง สอง สามสี่ห้า มันหมานมันหมาน
โอ้ตัวอ้วนขนาด
บักเดือ
พอเป็นตัว เนาะ
ตัวอ้วนๆ
ไปแกงส้มใส่หน่อไม้แล้ว
<laughs> ใครยี่ดอกมีคนทำทำช่วยเยอะ แม่เจ้านาย ป้าตุ่มกันยังอยู่ ยังอยู่บ้านจ้ะยังไม่ได้กลับบ้านเพิ่น ฝนตกกลับบ่ได้ ไปลุ้นกันต่อจ้า
โอ้ บ่พลาดเลย
บ่พลาดเลยบ่พลาดเลย
ตัวอ้วนๆบ่พลาดเลย
หึมันยังบ่เพี้ยน
<laughs>
<laughs>
พลาดล้มเด้อ
น้ำขึ้นเรื่อยๆพี่น้องนี่ถึงพี่เลยเด้อ ตอนทำมาตอนแรกมันยัง เห็นหญ้าเดี๋ยวนี้พี่ ถึงบอกเคนแล้วเด้อ
ลมหมดแล้ว
โอเค
ขึ้น
มันมันไหลทะลุหากันแล้วนี่
มันรัดหากันแล้ว
ลัดหากันแล้วพี่น้อง นี่มาแรกๆเราบ่ได้มีน้ำเด้นี่
อ้อมเอาอะไร
นี่เด้ บอกเคน ลัดหากันแล้วนี่น้ำนี่
เราก็ขยับหนีไปเรื่อยๆ
อืมถ้าน้ำขึ้นแล้วเราต้องหนีเด้ โอ้ยอยากไปฟากกูเด้ แต่ว่าสิยืนแนวใด ฮึบ มันก็เริ่มเอา เอาอะไรนะอู้ได้ได้ได้ ใบไม้น่ะหลายขึ้นเรื่อยๆเนาะ
หลาย
ตักขึ้นเท่าใดก็บ่เบิดบัดนี้แห้งไหลมา
ว่ามัน มันล้นเข้าป่าเลย
เนาะ
มันพัดกิ่งไม้ไปญาติในป่า
เนาะ น้ำข้างหลังก็สิไหลทะลุหาบอกเคนสติ๊กแล้วจ้ะนี่ นี่ บ่มีปลาใหญ่มาเนี่ยบ่ มาให้จักโตสองโตเนี่ยนะ ทำบอกเคนปลดปลาก็จากพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะจ้า มาลุ้นกันต่อจ้า แต่นักเนาะ
นักก็คุ้ม
โอ้โหสองตัวปักใหญ่เลย
โอ้ โห
เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำแน่ เห็นปลานำอยู่บ่พี่น้องชัดอยู่บ่ เห็นนะเนาะนี่เด้ ตัวบักใหญ่เลย
มันคิดเพื่อ
มันติด นี่นี่จ้ะ
ดู
นี่เด้ นี่เด้อตัวปลาชัดๆพี่น้อง แซ่บขนาดปลานี่ค่ะ
โอ้ เนี่ย
ใครเคยกินโอ้บอกเคนติดมุม ใครเคยกินคอมเมนต์มาบอกนี่เด้อพี่น้องมันแซ่บปลาชนิดนี้ โอ้สติ๊กเกอร์จักจะถือกล้องจักจะถือล่มพี่น้อง
ไป ปลาเงงบ่
ปลาชิแยงปลาเยี่ยวเหี้ยปลาขี้เหี้ยบางคนก็ว่าเป็นอย่างจะมีว่าเยี่ยวเหี้ยขี้เหี้ยถ้ามันได้ เงี้ยงมันได้ปัก พี่น้องเอ้ยเงี้ยวหยอดเลยเจ็บปวดมาก
เจ็บ
สติ๊กถึงมือนึงขนาดมันตายแล้วมือหาออกจากตู้เย็นจ้ะเอามาทำนี่แหละมือสติ๊กแล้วไปโดนน้อยนึงปวดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง สมพอเพื่อจะมี ที่มาคำว่าปลาเยี่ยวเหี้ย
ได้ครับ
<laughs> มามันกันต่อจ้า ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ บ่มีจะโต พี่น้อง ขณะนี้น้ำขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไหลมาหาบ่าวเคแล้วพี่น้องมาดิ มาดิ เริ่มไหลมาไหลมาแล้วนี่นี่นี่ นี่ดิพี่น้องถึงแล้วถึงแล้ว
น้ำไหลที่สุดเลยเลย
<laughs> น้ำเยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
ไหลเลย
ทั้ง
มัน
ปีที่แล้วก็บ่หลายแบบนี้
บ่หลายปีที่แล้ว มันไม่ได้ขึ้นมาถึงนี้
นี่พี่น้องเห็นบ่ถึงบ่เคนเลย ฮึบฮึบอ๋อขี้เหงื่อก็ได้
โอ้ขาวใหญ่
นี่ได้ขาวใหญ่ได้ขาวใหญ่ แนมบ่เห็นปลาดอกมีแต่ขี้เหงื่อเต็มกระดุ้ง <laughs> แบบนี้เลยพี่น้องภาคใต้ค่ะเวลาน้ำมามันจะเป็นแบบน้ำป่าไหลหลากมันจะเอาขี้เหงื่อใบตองมานำ บุคือบ้านสติ๊กเด้ แดงข้นก็จริงแต่มันไม่ได้มีขี้เหงื่อแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวไว้ ใบมุงใบไม้
เปลี่ยนกันพี่น้องโอ้น้ำมา
โอเคลัดถนนแล้ว
ถึงกันหมดแล้วอ้าว
ถ่ายไปนอกตรงนี้พันรถเธอไปบอกพวกเขา
<laughs> น้ำลัดถนนแล้วแต่ติ๊ก
เราต้องยกผ้า
ยกท่า มีบ่
โอ้โห
สองตัว
ปลากำลังมา
ปลาก็กำลังมา
ไปเบิ่งนู้นทางท่านเดมีมาอยู่บ่
ให้เบิ่งน้ำมีทางโอ้พี่น้อง โอ้ โอ้ เนี่ยแหละพี่น้องน้ำภาคใต้ถ้าเพิ่นได้มาแหละ แต่กี้เราจะยกกันอยู่ตรงนู้นข้างล่าง ขึ้นมาเต็มหมดแล้วคุณน่ะ ท่วมหมดเลย โอ้ มันมีปลาบืนปะ ลัดทางเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำสาวติ๊กกันต่อ ครับท่วมแล้ว <laughs> ฝนตกนานครับวันนี้ โอ้ ท่วมหมดเลย ผัก ผักตบลอยออกจากฟ้าเมื่อแหละ
นี่ปลาที่บ่เห็นบอกเคนบอกปลาเริ่มมาโดดแล้วของบอกเคน
แม่นบ่ โอเคไปเบิ่งแล้วคือจะบ่เห็น
บอก
จักหน่อยผู้บ่
โทรโทรตามเด็กๆแล้ว
<laughs> พาเขามา เอากระดุ้งมาช่วยกันยกพี่น้อง ยกบ่ได้แล้วมุมนี้พี่น้อง ที่เหงื่อมาเต็มหมดแล้วกิ่งไม้ใบหญ้ามาเต็มเลย
มันมัน มันเอาออกกับบ่ได้เนาะ
ต้องรอให้น้ำพัดออกไปให้หมดก่อน เดี๋ยวเราจะไปหาทางยกทางอื่นก่อนครับตอนนี้น้ำลัด ท่วมหมดแล้วบางที่ยืน ได้อยู่ครับ พากันย้ายมา มุมนึงพี่น้องพี่น้องน้ำล้นถนน ล้นถนนล้นทาง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เราก็มาลองเบิ่ง
โอ้ยมันเที่ยวโอเค
โอ้ยมันบ่มีอย่างในสติ๊กแบบนี้ น้ำมันไหลดีครับโอ้เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ โอ้รอบๆ งานของเราก็ได้หลายอยู่ เดี๋ยวไปหาที่ยกอีกจักหน่อย
มุมที่ว่าปลาสิมาเล่นน้ำเนาะ
จ้า ตั้งกลางถนนไปเลยพี่น้องคุณเนาะ
ปลามาอีกบ่
<laughs> น้ำเพลงขนาด
ตกมา
ผักตบมาหมดเลย ยกยอกลางถนน โอ้ ตรงที่เรายกยกไม่ได้แล้ว น้ำเต็มไปหมดแล้วครับ ปลา
ปลาหยัง
ไม่รู้ ไม่ได้แล่นไปผม แล่นไปหาผักตบนี่
เป็นเจ้าหัวมา
เห็นแต่หัวปลาได้ฮะ ปลาเริ่มมาแล้ว มันหาที่ลบเหรอปลาฮะ ตั้งอีกนะ <laughs> โต่งเลย โต่งเอาเลยตีเลยสติ๊ก
เอาเลยแล้ว
โต่งขี้เหงื่อปะ
นี่ไง
อันนี้ <laughs> ปลากระดี ปลากระดี
มีปลามาอยู่ลี
มีปลามาอยู่ดี
เอาบอกแกทางเข้าเด้
ทางเขาอยู่พี่ เห็นดิ น้ำมันหลายพวกพี่น้อง มันเลยยกยากกว่าเดิม งานของเราก็ได้หลายอยู่ครับ ตรงที่เรายกที่แรกเต็มหมดแล้ว นี่นะครับ ตรงที่เรายืนยก น้ำท่วมไปหมดแล้ว มันก็เลยยกมาได้ เดี๋ยวเราไปรุ่นน้ำสาวติ๊กกันครับ ไปไม่ได้แล้วพี่น้องน้ำมันแรง สาวติ๊กลองกลับมายก ที่เดิมเพราะว่า ที่เหงื่อมันไปแล้ว
มาลุ้นกันว่าที่มีปลาอยู่บ่น้ำมันไปทั่วเลย
น้ำไปทั่วแล้ว เดี๋ยวยกอีกสักบาทสองบาทถ้าไม่มีตัวแล้วเราก็จะกลับ เมืองบ้านนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะกลับไม่ได้เพราะน้ำขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ ปลา ที่เราได้มาก็หลายอยู่ระหว่างน้ำขึ้นเนาะ ได้หลายครับ
น้ำ น้ำหลายหลายกับบ่มีปลาเนาะ
ปลามันกระจายเข้าไปตามป่าตามสวนแบบนี้หมดแล้วครับ มันกว้าง อึบมีอยู่สติ๊กก็ได้ มันมาจากข้างหลังสติ๊กด้วยค่ะ
บ่
มาจากข้างหลังสติ๊ก
จิ้ว
มาเดินกันต่อเดินกันต่อค่ะ <laughs> มาตัวเดียวกันบ่ น้ำแห้งว่ายบ่ไหวแล้วปลา ปลาบอกปลาว่ายไม่ไหวแล้ว
บาทนึง บ่มีแล้วพอแหละครับแล้ว
อีกสักบาทหนึ่ง
มันหาที่ยกบ่ได้นะ
เอาที่ยกไม่ได้
หาอะไรอ่ะ
พัดติน เกือบเกือบ เกือบลอยมา นี่ค่ะ
ให้กิ่งไม้ไปก่อน
<laughs> กิ่งไม้ไปก่อน สารพัดแล้วมา
หมดแล้วเหรอ เยอะที่สุดในรอบปีนะ
เยอะที่สุดในรอบปีอย่างที่สาวติ๊กว่า อึบ อึบโอ้ <laughs> เดี๋ยวมาเข็นลงไปก่อน เข็นลงไปก่อนหา
ยัง
หาที่ตักก่อน
โอ้ยติดเงี้ยงเลย
ติดเงี้ยงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวปลดก่อนครับ นี่ครับ ผลงานของเรา คุณน้อง ได้หลายอยู่พี่น้องเต็มเลยข้างล่างก็อีก โอ้ มีตัวงามๆเด้อมือนี้ตัวใหญ่ขนาด น้ำน้ำหลาย มีตัวใหญ่มา ของแซ่บอีกแล้วปลาขาวปลาโขดหินปลาซีแยงดูดิมึงน้ำ ขุ่นอยู่เลยพวก จะเพียงหัวข้าวสติ๊กเลย ที่พากันเมื่อแล้วพี่น้อง ฮึบ มีแถมอยู่บ่ โอ้
ไม่มีแล้ว
หมดช่วงแล้ว <laughs> ทีนี้ก็พากันกลับบ้านแล้วนี่ สาวติ๊กก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
โอ
ได้เว้ลากลับบ้านแล้วผม
ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะอยู่
เด้
นี่สรุปอีกรอบนึงขึ้นมาข้างบนเลยมาเบิ่งกันชัด
น้ำ น้ำมันเสมอกันทั่วทั้ง
ไปหมดเลยครับผมท่วมหมดเลยผม
ปลามันละไปทั่วเนาะบัดนี้
รถข้างหลังบ่าวเคนผม เดี๋ยวดูฝั่งนี้น้ำมันเลยกระจายไปทั่วครับตอนนี้ก็สิพากันเมื่อแล้ว
จ้า จ้า
คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เราจะเดินกลับได้ไหมบอกเคน
<laughs> น่าหลายมากเลย
ไป
ไปไม่ได้
ข้าม
หาน้อยไปไม่ได้
มาลุ้นกันบอกเคนจะโดนน้ำพัดไปไหมพี่น้อง ไปแล้วไปเร็ว ไปได้ไปได้